สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถนะครับผมเป็นแชมป์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแชมป์นะครับ ลดราคาพิเศษครับผมขายเหมาตัดราคาไปเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูคันแรกเลยครับ ตัวนี้เป็น ยูโรห้าสิบห้าแรงนะครับผมแสนห้าไปเลยครับแสนห้านะคันนี้นะตามสภาพนะครับผมแสนห้านะลดราคาเป็นพิเศษครับ มาอีกครั้งครับผม เป็นแชมป์นะครับผมยี่สิบห้าแรงนะครับคันนี้สามหมื่นครับผมตามสภาพนะ ชอบคันไหนทักได้ครับผมอ่ะ เรามาดูอีกตัวครับ <coughs> คันนี้เป็นแชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์ห้าห้าแล้วผม ตามสภาพครับแสนห้าครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ในเพจร้านนะ แล้วก็เบอร์โทรร้านนะครับผม หมายคันครับคันนี้นะครับผม เป็นแชมป์ครับ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้านะคันนี้นะแสนห้าเหมือนกันครับ ชอบคันไหนสกิดได้ครับผม แล้วก็เป็น New Holland นะครับผม ที ที เจ็ดห้าครับคันนี้นะครับผมสามแสนสามนะ ตามสภาพนะครับผม ชอบคันไหนจัดเลยครับสกิดได้ครับผม แล้วก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับแชมป์นะครับ ก็ภายไหนสกิดได้ครับทักได้ครับ เป็น New Holland ที ที เจ็ดห้าคันนี้สามแสนสามนะครับย้ำอีกครั้งครับ คันนี้แสนห้านะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้านะตามสภาพนะก็คันไหนจัดได้ครับ ขายถูกๆครับวันนี้ คันนี้ก็แสนห้าเหมือนกันครับ หกศูนย์ห้าห้าครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ดนะครับผม ทักเพจมาได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะ ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ ทักเพจร้านมาได้ครับผม ขอขอบคุณครับ